สวัสดีครับคุณยายยัง อาต้นน้ำ สวัสดีครับหรือยัง เออยายยายขายไอศครีม ยายยายครับ <laughs> ไปเรียกยายยายมาลูกมา เดี๋ยวกินเสร็จมาม่าพาไปซื้อ ไปซื้อไอติมกับยายยายเนาะ <laughs> เดี๋ยวกินเสร็จเดี๋ยวมาม่าพาไปหายายายไปซื้อไอติมยายายเนาะ เออเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปมาม่าจะพาไปหยอดเหรียญ ครับอ่ะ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  ว้าย มากินน้ำ ยืนก่อนนะไม่งั้นมาม่าไม่พาไปขี่รถไอ้นี่นะ ขี่รถอะไรนะนี่จะไปหยอดเหรียญใช่ไหมครับ จะไปหยอดเหรียญใช่ไหมลูกใช่ไหม พอก่อนครับน้องจะไปหยอดเหรียญใช่ไหม ยายยายทำอะไรยายยายขายของ ยายยายขายไอติมลูกอะ เร็วมาม่าจะพาไปซื้อไอติมกินไอติมไหม อ่ะต้นน้ำก่อนเอ้ามันจะโดนตา อร่อยไหมครับลูก ใช่ของมาม่าเผ็ด เอาอ้ำอ้ำก่อน อ้ำกว้างๆสิครับลูก เร็วๆอ้ำก่อนเร็วๆมาม่าจะพาไปซื้อไอติม ยายยายไอยายยายขายไอติมอะไรเร็วมาม่าจะพาไปซื้อไอติมเร็วๆ <laughs> สวัสดีครับยายยายก่อนสวัสดีครับ เดี๋ยวค่อยไปกินข้าวก่อน ไม่งั้นยายยายไม่ขายให้นะต้องกินข้าวก่อน ดูดิดูทำดิ อ่ะเร็วๆลูกเร็วๆอ่ะกินข้าวก่อน ครับ กูเกิลเร็วๆลูก น้องหันหน้ามา ไหนไอ้หุ่นไหน ป๊าป๊า ป๊าป๊าน้องกูเกิลจะไปหาไอ้หุ่นไอ้หุ่นมานั่นก็ไม่กินข้าวอ่ะเร็วๆอ้าปากอ้ากว้างๆ เร็วๆกินดีๆ น้องกูเกิลถ้าไม่กินมาม่าจะพาไปหาไอ้หุ่น กินข้าวสามคำ พอก่อนกินข้าวอีกคำหนึ่งมาม่าจะพาไปซื้อไอติม กินไอติมไหม เร็วๆไปไปกินไอติมเร็วๆอ่ะอ้ามว่า กินปลาไหม น้องกูเกิลกินอะไรครับเนี่ยข้าวต้มอะไร ข้าวต้มปลา อะกินปลาก่อน กินเหมือนแมวเลยแมวกินปลาก็ กินไหม น้องเกิลน้องกูเกิลครับแมวมันกินปลาไหม กินไหม อย่ามันจะตก เร็วๆหันหน้ามา มาลูกมา ยายยายทำอะไร อะไรไม่ต้องทำก่อนไม่งั้นยายยายไม่ให้กินไอติมนะ มาแล้วลูกเร็วๆยายยายเดี๋ยวไปซื้อไอติมกับยายยายกัน ไอติมไหม กินไอติมกับยายยายไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินข้าวก่อน มาลูกมาเร็ว หันหน้ามาเร็วๆเดี๋ยวปากทุบกับไอ้นี่นะเนี่ยเดี๋ยวปากโดน กูก็ ยายเอา คุณยายไม่ให้ เอากินน้ำต้นน้ำก่อนต้นน้ำข้าวต้มก่อน ยายขายอะไรครับลูกหันหน้ามาบอกป๊าป๊าดิ บอกป๊าป๊าดิว่ากูเกิลจะไปซื้ออะไรกับยายยาย ยายยายขายไอติมลูก no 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 no
เคี้ยวลูกเคี้ยว
เขียว
<laughs>
อิ่มแล้วเหรอ อิ่มอิ่มแล้วจะไปกินอะไร ไปล้างมืออิ่มแล้วไปล้างมือ อากินปลาก่อนกินปลา กินไอติมไหม ไปไปซื้อไอติมปะ
ขอเชิญท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียนดชดาส
อ่ะบ๊ายบายก่อน อ่ะซดน้ำก่อน
สองสี่สามสองกรุณาติดต่อที่รถค่ะ
ไปไปซื้อไอติม
ขอเชิญท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียนดชดาสอศาลา